สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะอุตสาหกรรมบริการ Hospitality Industry ค่ะ จากสาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ Tourism and Service Industry จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็คือพระพุทธปุษยคีรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองค่ะ
พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าเป็นวัดแห่งแรกในประเทศไทย พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ คำว่าปุษยคีรีหมายถึงภูเขาและดอกไม้ เนื่องจากบนภูเขามีดอกไม้ที่สวยงาม ซึ่งประกอบด้วย ดอกสุพรรณิกาและดอกงิ้วป่าสามสี สำหรับชื่อวัดเขาทำเทียมนั้น หมายถึง วัดที่สร้างคู่กับวัดเขาพระ เพราะคำว่าเทียมมีความหมายว่าคู่กัน โดยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้รับการอนุญาตให้สร้างพร้อมกับวัดเขาพระ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อู่ทองนับเป็นเมืองโบราณที่มีมายาวนานนับพันปี ซึ่งได้ซึ่งจะเห็นได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือ เป็นทั้งเมืองของจันทรวดี และเป็นจุดกำเนิดของเมืองสุวรรณภูมิ ที่ก่อกำเนิดทางวัฒนธรรม ประเพณี และศิลปะต่างๆ ค่ะ
พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักกับหน้าผา ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เริ่มสร้างขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปางโปรดพระมารดา หรือปางกตัญญูกตเวที ที่มีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบห้า เมตร และสูง สามสิบห้า เมตร สร้างขึ้นในเหมืองหินเก่า มีจุดประสงค์สร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของพระพุทธศาสนาในเมืองสุพรรณบุรี
และถัดมานะคะก็จะเป็นถ้ำหินขนาดใหญ่ที่อยู่ทางด้านหลังองค์พระพุทธรูปค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้ให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะ มากราบไหว้สักการะบูชากันค่ะ
และด้านในอุโมงค์หินยังเต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆ พระแม่ธรณีบีบมวยผม ซึ่งถือเป็นพุทธสถานที่ยิ่งใหญ่น่าภูมิใจของชาวสุพรรณอีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่นะคะก็คือสกายวอล์คค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะคะ เพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จไปเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เมืองอู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ